คุณเชื่อไหมว่ามนุษย์ไม่มีทางแอบแมวได้หรอก เพราะแมวมีทักษะพิเศษหลายอย่างที่ทำให้พวกมันสามารถรับรู้ถึงมนุษย์ได้ แม้จะไม่ได้มองเห็นก็ตาม ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ตรงไหนของบ้าน แมวก็จะมาหาเราเจอเสมอ วันนี้เพ็ทพาเพลินจะพาไปชมทักษะพิเศษของน้องแมว ที่ไม่มีมนุษย์คนไหนแอบพ้นได้ ไปชมกันเลยครับ การได้ยินที่ยอดเยี่ยม แมวมีหูที่ไวมากสามารถได้ยินเสียงความถี่สูงที่มนุษย์ไม่ได้ยิน เสียงฝีเท้า เสียงหัวใจเต้น หรือแม้แต่เสียงหายใจของเรา แมวก็สามารถรับรู้ได้ ความไวต่อการเคลื่อนไหว แมวมีสายตาที่ไวต่อการเคลื่อนไหว แมวสามารถมองเห็นมนุษย์ที่เคลื่อนไหวแม้จะอยู่ในที่แสงน้อย การดมกลิ่น แมวมีจมูกที่ไวต่อกลิ่น แมวสามารถจดจำกลิ่นของมนุษย์ และสามารถดมกลิ่นเราได้จากระยะไกล แผนที่ในหัว แมวมีแผนที่ในหัวที่บอกพวกมันว่ามนุษย์อยู่ที่ไหน แมวจะจดจำตำแหน่งที่เราอยู่ล่าสุด และสามารถเดาได้ว่าเราไปไหน การทดลองทางวิทยาศาสตร์ งานวิจัยโดยซาโอะทาคางิ นักวิจัยชาวญี่ปุ่นของมหาวิทยาลัยโตเกียว ค้นพบว่าแมวสามารถรับรู้ได้ว่าเจ้าของอยู่ตรงไหนของบ้าน โดยไม่ต้องมอง แมวจะใช้เสียงในการรับรู้หรือเดาว่ามนุษย์อยู่ที่ไหน งานวิจัยชิ้นนี้พิสูจน์ว่า แมวมีทักษะพิเศษที่ทำให้พวกมันสามารถรับรู้ถึงมนุษย์ได้ ดังนั้นแมวจะรู้เสมอว่าเราอยู่ที่ไหน และเราไม่มีทางแอบแมวได้ ถ้าไม่เชื่อก็ลองเล่นซ่อนแอบกับแมวดูสิ แล้วจะรู้ว่าคุณไม่มีทางแอบน้องแมวได้ ในครั้งหน้าเพ็ทพาเพลินจะนำสาระความรู้อะไรมานำเสนอ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะ